เปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วใส่อะไรกันนะคะที่เป็นแบบ original เลย เริ่มแรก ต้นตำรับ
คือ หมูสับ
หมูสับค่ะงั้นหนูเอาใส่หมูสับ
อ่า หมูสับกับหมูยอหมูสับกับลูกชิ้นหมูสับกับหมูแดงเงี้ยค่ะใช้หมูสับ
เอาหมูสับกับหมูยอแล้วกัน
เริ่มต้น ค่ะ
หนูเห็นมีหลายร้านเลยแสดงว่าเป็นอาหารท้องถิ่นหรือเปล่าคะ
เป็นอาหารกองต้า
อ๋อที่นี่
ของป้าแล้วเขาก็เรียนตามกันแบบไป ขยายกันไปบางคนก็ใส่เฉพาะบางคนก็เอาอะไรมาเติมหน่อย
อ่า
คือมันจังหวัดเล็กๆเนาะพอฮิตก็ฮิตตามกันอย่างเงี้ย
อืม เป็นอาหารท้องถิ่นหรือว่าแบบว่า create ขึ้นใหม่หรือว่าแบบ
อ๋ออันนี้มัน เราทำขึ้นเนาะ เป็น 10 กว่าปีแล้วลูก10
อ๋อ
กับ 10 ปีแล้วนะตั้งแต่ขาย
ใส่อะไรบ้างอะคะน้ำที่ใส่เป็นอะไรอะคะ
มีหมูยอหมูแดง อันนี้ ใส่เลยเจ้า สูตรของใครของมันนะลูกมันไม่เหมือนกันนะลูก
อ๋อ แต่ว่ารสชาติมันจะออกแบบ
หนูลองชิมของป้า หนูลองชิมของป้าดูสิลูก
โอ้ โอ้
ชิมเลยค่ะ
เหมือนยำเนาะ